สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยก็จะพามา ดูน้อยหน่านะคะ ว่าเพาะน้อยหน่าพันธุ์ฝ้ายเขียวนะคะ น้อยหน่าพันธุ์ฝ้ายเขียวเป็นน้อยหน่าเนื้อนะคะ รสหวานอร่อยค่ะ น้อยหน่าเนื้อนะ พี่ต้อยชอบกิน ปัจจุบันนี้น้อยหน่าเขามีหลายสายพันธุ์นะ น้อยหน่าหนัง น้อยหน่า ลูกใหญ่ๆอืมเดี๋ยวนี้แต่ว่าน้อยหน่าเนื้อของดั้งเดิมไทยเราอะ อร่อยที่สุดนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ การปลูกก็ ดูแลง่ายนะคะ ให้ผลผลิตไวด้วยนะ ให้ผลไวแล้วก็ไม่กลัว ไม่กลัวแล้งนะคะ น้อยหน่านี้เป็น ผลไม้ต้นไม้ที่ไม่กลัวแล้งนะ อากาศร้อนเขาก็อยู่ได้นะคะ อันนี้พี่ต้อยก็ มีน้อยหน่าเนื้อนะคะ พันธุ์ ฝ้ายเขียวนะคะ นี่ค่ะ เพาะไว้ เพาะไว้หลายต้นเลยค่ะ นี่ นี่ ซื้อมากินนะคะ อร่อยก็เพาะไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปลงที่สวนบ้านอุตรดิตถ์นะคะ น้อยหน่านี้ก็ผลไม้ทุกอย่างอะค่ะ อายุ ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบวันนะคะ ผลไม้ทุกอย่างอายุเขาก็จะต้องใช้เวลา เราก็นับวันที่ออกเลยนะคะ แต่น้อยหน่าเนี่ยมันมันไม่กลัวแล้งอะค่ะ ผลดกนะคะ แล้วก็รสชาติก็ดี แต่น้อยหน่าพันธุ์ฝ้ายเขียวเนี่ย สุกก็เก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่ค่อยเสียง่าย แม่ค้า ที่ขายผลไม้อาจจะชอบนะคะ เพราะว่ามันไม่ไม่เสียง่ายนะคะ แม่ค้าชอบเลยล่ะนะคะ เนี่ยพี่ต้อยก็เพาะเมล็ดไว้นะคะ เดี๋ยวไปปลูก แต่น้อยหน่าเนี่ยปลูกเนี่ยเขาบอกพื้นที่เนี่ยก็ปลูกระหว่างห่างสักประมาณ สี่เมตรอะค่ะ สี่เมตรนะคะ ให้พอดีให้เขาแผ่กิ่งก้านได้นะคะ การออกลูกนี่ก็ ประมาณร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบวัน แต่จะให้ดีอ่ะประมาณร้อยสิบวันอ่ะก็กำลังกำลังเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ เออร้อยถึงร้อยยี่สิบวันนะ ไม่ใช่ว่าร้อยสิบผิด แต่ว่าประมาณร้อยสิบวันนะก็เก็บได้แล้วค่ะนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ทนแล้งนะคะ ผลก็ดกนะคะ เนื้อก็เนียนอร่อยนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมาก พี่ต้อยก็เลยว่าปลูกน้อยหน่า ปลูกเราก็ปลูกไว้ แล้วก็พี่ต้อยก็ชอบกินด้วยนะ <laughs> สมัยเด็กๆพี่ต้อยเจอน้อยหน่า แต่บ้านนอกเราเขาจะบ้านต่างจังหวัดอะค่ะ เขาจะปล่อยให้น้อยหน่าแตกงานะคะ พอแตกงาแล้วก็พอเห็นอุ้ยน้อยหน่าแตกงาแล้วก็ไปเก็บมาฉีกกินละ แล้วก็จะพ่นเม็ดเลยค่ะ กินทั้งเม็ดแล้วก็พ่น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 เม็ดนะ อร่อยมากเลยค่ะหวานนะคะน้อยหน่าอร่อยชอบกิน นี่ค่ะพี่ต้อยก็เพาะ น้อยหน่าพันธุ์ฝ้ายเขียวนะคะ จะไปลงที่สวนอุตรดิตถ์นะคะ จะลงผลไม้ครบหมดเลยค่ะ อีกหน่อยจะทำให้ ทุกคนไปเที่ยวสวนผลไม้เลยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้คนไป กินบุฟเฟ่ผลไม้เลยนะคะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาเพาะแต่พี่ต้อยไม่ได้ถ่ายตอนเพาะแล้วก็ลงดินนะ พี่ต้อยจะถ่ายตอนเพราะว่าพี่ต้อยอ่ะ ต่อคลิปยังไม่เป็นนะคะ พี่ต้อยก็จะมาต้องถ่ายตอนที่มันมี มีต้นแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพาะไว้นะคะ ใส่ถุงดำไว้ถึงเวลาเราก็ยกไปปลูกเลย เดี๋ยวโควิดซานี่แหละค่ะ จะไปลงผลไม้นะคะ ลงให้ทุกอย่างเลยนะคะ เพาะไว้ทุกอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ ปลูกกล้วยปลูกมะนาวปลูกทุกอย่างนะคะ ปลูกต้นตาลนี่ก็เพาะนะคะมะพร้าวก็เพาะแต่วันนี้พี่ต้อยพามารีวิว น้อยหน่าเนื้อพันธุ์ฝ้ายเขียวนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ โอเคนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะดูแลสุขภาพกันนะคะ ค่ะ ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วก็โอเคดีนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวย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 นะคะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูน้อยหน่าที่เพาะไว้นะคะ พันธุ์ฝ้ายเขียว อันนี้ต้นเดียว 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 ตรงนู้นก็มีอีกต้นนะคะ แต่กระถางนี้เขาจะมีสามต้นนะคะนี่ค่ะ สามต้นกำลังรอปลูกแล้วค่ะ รอโควิดซานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you for watching bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ